เขาเรียกว่าคุณภาพของคำถามที่ถามกับตัวเองเป็นเช่นไร คุณภาพชีวิตจะเป็นไปตามคำถามที่คุณถามกับตัวเอง อันนี้คือสำคัญกว่าที่จะนะคะไปนั่งนะคะดูว่าคนอื่นจะฉลาด หรือคนอื่นจะนะคะมีการตั้งคำถามอย่างไร หันกลับเข้ามานะคะถามคำถามกับตัวเองนะเรื่องราวของนะคะการถามคำถามกับตัวเองเพื่อที่จะตัวเองได้นะคะรับคำตอบเนี่ยมันจะเป็นเชิงของการนะคะมันจะเป็นยังไงนะชาชีวิตของฉันจุดๆๆนะคะนี่เป็นเรื่องราวของการถามตัวเองเพื่อที่จะได้รับคำตอบกับสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการ มันจะเป็นยังไงนะถ้าได้ไปเที่ยวทะเลเกาะมันดีฟตอนนี้จินตนาการคุณก็ไปถึงมันดีฟแล้วนึกไหมคะจะเป็นยังไงนะถ้าได้เดินแบบนะคะเดินพรมแดง